จน คณะ เจ้าหน้าที่หัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนผู้นำ และก็พี่น้องชาวถ้ำปลา ทุกท่านทุกคน ซึ่งเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็น มงคลโอกาส ที่ทาง องค์การ บริหาร ส่วนตำบลสังสขันธ์โดยการนำของท่านนายกธวัชชัยปุณานำ ของท่านคณะผู้บริหาร
ขออนุญาตด้วยครับ
บุคลากร เจ้าหน้าที่
เป็นไง
นะครับมีคณะครู
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
คณะเรียน ต่างๆรวมทั้งลูกหลาน
เดี๋ยว
ได้ ตุ่มโฮมกัน ถือว่าเราได้ จัดกิจกรรม แห่ง สิ่งที่มันเป็นมงคล ช่วงฤดูกาล เข้าพรรษา ฉะนั้นทางวัดถ้ำปลา ขอแสดงความ ชื่นชมยินดีในกิจกรรม ที่เราได้ ร่วมกันขับเคลื่อน เพิ่นว่า ชายจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า หญิงจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่เหตุงาน ถ้าจะรวยรวยฝีเท้าใช่บ้านโต คนเห็นพระละศีลก็ขึ้นฝั่ง ไม่มีหลักที่จิตผิดวิสัย ขาดทั้งศีลสิ้นหลักธรรมประจำใจ ย่อมเดินไปสู่อบายตายทั้งเป็น คนกล่าวไว้ คือคนเฮา ชาย สีงาม งามที่น้ำใจ เป็นผู้ชายเฮางามที่น้ำใจ ใจเฮางามปานใด มีนี่กันสีงามกับสีสวยกับว่ามันสวยอยู่ เฉพาะใบหน้าคือจัญญา กิริยาท่าทางเฮานี่ก็ต้อง มีความสวย มีความงามนำรวย เพิ่นก็ให้รวยศีลรวยธรรมรวยทาน ก็คือเป็นลักษณะ คำสอนของปราชญ์โบราณ เพิ่นได้กล่าวไว้ ถ้าเราถามหา ว่าเจ้ากรรมนายเวรอยู่ไส กับ เจ้ากรรม ก็คือใจ นายเวรก็คือกรรม ถ้าว่าต้องไปถามหาว่ามาจากไหน ก็คือดีเฮ็ดดีทำดี การกระทำของเรา การกระทำดี ก็คือตัวเราเองเป็นเจ้ากรรมนายเวร ฉะนั้นมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่เรา ได้ร่วมกันสื่อออก สื่อออกแห่ง การอนุรักษ์สืบสาน ในการ อุปถัมภ์บำรุง พุทธศาสนาสืบสาน วัฒนธรรมประเพณี ก็คือการถวาย เทียนพรรษา ถวายผ้า อาบน้ำฝน ถ้าเฮาเว้าถึง ความเป็นมาแล้วตั้งแต่โบราณกาล เพิ่นได้ให้ความสำคัญ เพราะว่าพระเจ้าพระสงฆ์ สมัยครั้งพุทธกาล คือความเป็นอยู่สภาพของสังคมก็ ยังบ่เจริญ คือปัจจุบัน การ ใส่ เทียนใส่ประทีป ต่างๆเพื่อให้เกิดความสว่างไสว ในการประกอบกิจบ่ว่าจะเป็นทางด้าน ศาสนาการทำศาสนกิจการศึกษาเราเรียน เพิ่นก็เลยเห็นความสำคัญในตรงนี้ จากได้น้อมนำเทียนพรรษา ไปถวายวัด เพื่อเป็นการ สงเคราะห์อนุเคราะห์กับพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่น ซึ่งพูดถึงอานิสงส์นั้นก็มี ความสูงส่ง พอสมควร การเฮาได้ถวายเป็นเทียน พรรษาแต่ปัจจุบันมันก็ได้มีการ เปลี่ยนแปลงเป็น หลอดไฟ เป็นหลอดไฟเป็น โซลาร์เซลล์ ตามยุคตามสมัยไป แต่ถือว่าเป็นการให้ความ สว่างไสวที่หลัง ฉะนั้นผู้ใดได้เฮ็ด ได้ทำโดยความเคารพโดยความศรัทธาแล้วมันก็สิเฮ็ดให้ เฮานั้นมี แสงแห่งปัญญา ในการ ดำรง วิถีชีวิตหรือความเป็นอยู่ มีความสว่างไสว มีความเจริญ รุ่งเรืองในด้าน อาชีพหน้าที่การงาน ยศถาบรรดาศักดิ์ มีความ อุดมสมบูรณ์ ด้านทรัพย์ด้านบริวาร การความเป็นอยู่ในปัจจุบัน เฮาก็เป็นผู้ที่มีความ สูงส่งทางด้านคุณธรรม พ้นจากปัจจุบันไปสู่อนาคตกาล กับมีภพมีภูมิ ที่ดีที่ต้องเฮาเฮาต้องไปอยู่ไปอยู่ไปเสวย ฉะนั้นวัฒนธรรม คุณงามความดีเหล่านี้ เพิ่นจึงได้เฮาให้เฮานั้นได้มี การอนุรักษ์การสืบสาน เพื่อเป็นการส่งเสริมเติมเต็ม เป็นการสร้างทรัพย์ภายใน จิตในใจ ของ ตนของตนแต่ละท่านแต่ละคนไว้ ซึ่งทรัพย์ บ่ว่าจะเป็นทรัพย์ภายนอก หรือทรัพย์ภายใน ถ้าเฮามี แต่ไป บ่หามาซื้อมาเติม มันก็ย่อมเบิดไป ทรัพย์ภายนอกก็เช่นกันทรัพย์ภายในก็เช่นกัน ทรัพย์ภายในนั้นก็คือคุณงามความดี เป็นบุญเป็นกุศลที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำ ใน